เก็บไว้เลยละทองนะ เอากี่วง นี่
แล้วไม่เก็บไปทำไมไม่ใส่อะ
ขี้เกียจใส่ไอ้เนี่ยเห็นไหม เนี่ย เห็นไหม เออ
อะไรนะ ไปเอาพวกกำไรใครมา
ข้อกำไรเหี้ยอะไรทองเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนะโอ้ ทองกูเต็มเป้าหมด กูไม่อยากคุย ไม่อยากคุย
นี่ขนาดไม่อยากคุยอะเนี่ย
เออต้องกบหน่อยขิงเออไม่อยากคุย
นี่ขับรถไปไหนเนี่ย
ส่งปลาสิทำงานสิ
แต่เบิ่งสิถ่ายทางรถไฟให้เบิ่ง พี่น้องทางรถไฟเบิ่งเลยเนาะ โอ้คักอีหลีพี่น้องเอ้ย ทางรถไฟ
มึงไม่ต้องได้ ด้วย
รถไฟฟ้ารางหายไปกับราง
ออร่าออร่า
รถไฟ ขายมาพอ
อืม
ธรรมศาสตร์สวยงามอีหลีพี่น้องบ่อนอยู่ติดกับภูเขาเลยเด้อพี่น้อง ถ้ามักถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปผมด้วย วัดประเทศไทย
อืม เหรอ น่าลูกผู้หญิงก็สวย แต่งตัวสวยๆมันก็สวย จะให้พูดอะไรกับแม่ไม่ได้ให้โรสพูดเลยแม่เขายากจะคุยกับตัวเองเนาะเขาก็บอกเออ ฮะ
โอ้ธรรมศาสตร์หลายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
อะไร
มีวัดอยู่เทิงอีก สุดยอดสุดยอด ประเทศไท
ไม่กล้าพูดอะไร
ย
เราจะไม่กล้าพูดอะไรเราก็บอกตัวเองแล้วไงว่าเออเดี๋ยวเราทำงานเราเสร็จนู้นแล้วประมาณที่20เรารับออเดอร์เสร็จอะไรเสร็จเออถ้าเราวันนั้นเราก็จะไปคุยกันตอนนี้แม่เขาบอกว่าเออเดี๋ยวแม่จะช่วยอยู่เขาบอก
มีดอกไม้นะ
เออเขาพูดมาแบบนี้ เราเข้าเดี๋ยวเข้าก็เข้าว่าเราคุยครั้งเดียวเข้าใจปะเออเราก็บอกว่าเออเดี๋ยวแม่ก็คุยกับเขาเออว่ามันเรื่องจริงหรือเรื่องเล่นเออ เดี๋ยวเขาก็หาว่าเราเอาเงินเขาออกมาเฉยๆอีกอันนี้เงินส่วนตัวเราก็ส่วนตัวเราแม่เขาจะให้เขาจะช่วยเราก็ให้เขาช่วยมาสิ <laughs> เข้าอะ เพิ่งขายแมคโครไปกับลุงเนี่ยเข้าใจปะเขาขายแมคโครไปได้ล้านกว่าลุงเขาก็เอาเงินมาคืนแม่เขาก็โทรบอกว่าเออ ถ้า เขาก็บอกเราถ้าแม่งั้นแล้วเดี๋ยวแม่จะช่วยอยู่เขาบอกแม่จะช่วยอยู่ เขาก็หาว่าเราพูดเล่น เขาหาว่าเราพูดเล่นกับตัวเองอะพูดเล่นอะไรก็บอกเรื่องจริง ก็บอกแล้วก็บอกว่าจะให้ทองโล2 บาทก็บอกว่าเดี๋ยวให้มันเสร็จงานตัวนี้ก่อนแล้วก็จะคุยกับเขาเราก็บอกว่าจะคุยกับโรถว่าเราแต่คุยกันไว้มั่งแล้วเขาบอกเนี้ยคุยกันเกินๆไว้แล้วเขาก็รับปากเออออกแม่ก็บอกเออเดี๋ยวแม่จะช่วยอยู่เขาบอกว่าแม่มีเท่าไหร่แม่ก็จะช่วยอยู่เขาบอกว่า เพราะเราไม่เคยเดือดร้อนเขาเลยเขาบอก เงิน เขาก็จะช่วยทองเราไงช่วยกันเออ เออตัวเองไม่ต้องเอ่ยหรอกเขานึกว่าเราอะพูดเล่นเข้าใจปะเขานึกว่าเราอะพูดเล่นเออ เขาบอกว่า ฮะ เออ เออไม่ต้องไม่ได้สมทบก็ให้เราทั้งคู่ไงมาเป็นอะไรคล้ายๆว่าเออเป็นก้นทุ่งให้เรามาทำมาหากินกันอย่างเงี้ยเข้าใจปะเออ เขาจะช่วยเราก็เขาก็ต้องช่วยเราอยู่แล้วเราก็รู้เขาเนาะ เออเขาก็ต้องช่วยเราอยู่แล้วเขาก็บอกว่าเออถ้ามาแม่ก็จะช่วยเขาก็บอกงี้เขาก็พูดให้เราเขาว่าเราล่อเขาเขาว่าเรา จะคุยกับโรจะอะไรกับโรอย่างเงี้ยเรื่องที่ว่าเราจะมั่นหมายกันอะไรกันเนี่ยเขาว่าโอ้ยมันจะเร็วขนาดนั้นเลยเหรอเขาบอกมันไม่เร็วหรอกเขาก็เลยบอกว่าแล้วแต่ตกลงกันยังอะตกลงกันแล้ว เขาบอกเออไงก็มา เขาก็จะช่วยเขาจะให้แบบไปขายกันเงินก้นทุ่งไปทำมาหากินกันนะให้ไปลงทุนอะไรอย่างงี้งี้หมายความว่าอย่างเงี้ยเข้าใจไหม เออ เขาให้เท่าไหร่เราก็เอาเออเราไม่ได้ แบบเจาะจงแต่เรารู้มา ป้าเราโทรบอกว่า เออแม่มึงนะเขาขายแมคโครกับลุงไปแล้วนะเออเออตอนนี้ไปมาเราแกล้งแซวเขาเขาบอกว่าไม่ต้องแซวหรอกเดี๋ยวแม่ช่วยเขาบอกเงี้ยเขาพูดมาสภาพเดียวเนาะ ถ้ามึงจะมันใหม่เขาเดี๋ยวแม่จะช่วยเขาบอก เงินเราก็ส่วนเงินเราเงินแม่ก็ส่วนเงินแม่มันไม่เกี่ยวกันตัวเองเข้าใจปะแต่เราก็ไม่อยากคือว่าไม่ให้ตัวเองพูดแต่เราจะพูดเองเข้าใจไหมเราอะเราจะพูดเองแต่คือตัวเองพูดแล้วมันก็มองดูไม่ดีเออ ตอนเนี้ยเขาให้อะก็เอาไปเถอะ <laughs> เราเอานะเราบอกตัวเองไม่เอาเราเอานะ เออเขาไม่ให้เป็นเงินล็อกเต็มที่เขาก็ซื้อแว่นให้คนละวงเราก็ไม่รู้เขาจะซื้อให้เท่าไหร่ ใช่ อืม ใช่อันนี้ของมันใหม่ให้เราเป็นท้องเขาก็บอก อืม ไม่ตายน้ำเพิ่นตั้งนาน
สุดยอดถนนประเทศไทย สวยอลังการมาก เหมือนฝนจะตกบ่ ส่งปลาเหมือนเดิมวันนี้ บางแสนพัทยา ระยอง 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 กรุงเทพ
ไปเที่ยวบางแสนกัน
มีทะเลเหรอพี่เบิร์ด
มีดิ
เหรอ จะถึงได้ไหม ถ้าเราไปนี่ไกลไหม
มึงไปมอหมู่ไกลไหม
ไม่
น่าอยู่แถวมอหมู่อะ อยู่แถวปอป่าเผาแถวมอหมู่อะที่มึงลงตึกอะ
อ๋อ อยากไปอยู่ อยากไปเที่ยวบางแสน
โอ้โห
รถมาห้องเด้อ ติดรถติด เกิดมาฉันดี โอ้มีทางรถไฟอีกพี่น้องทางหน้าเนาะทางรถไฟ สุดยอดสุดยอด แต่เบิ่งสิถ่ายทางรถไฟให้เบิ่ง